สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่กำลังฮิตสุดๆ เลยดีกว่า นั่นก็คือเรื่องของโปรตีนจากพืชครับ ซึ่งหลายคนมองว่ามันเป็นตัวช่วยที่แบบยอดเยี่ยมมากๆเลยนะสำหรับการดูแลสุขภาพโดยเฉพาะเรื่องการจัดการน้ำหนักแบบยั่งยืน เคยเป็นกันไหมครับ คือตั้งใจคุมอาหารอย่างดีเลยนะ แต่ทำไมทำไม มันยังรู้สึกหิวอยู่เลย แล้วก็รู้สึกไม่ค่อยแฮปปี้กับมื้ออาหารเท่าไหร่ จริงๆ แล้วคำตอบมันอาจจะง่ายกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะครับ ก็นี่เลยครับ โปรตีนจากพืช ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่า เอ๊ะ แล้วมันมาช่วยแก้ปัญหานี้ได้ยังไงกัน โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า มาทำความรู้จักกันก่อนเลยว่า ไอ้เจ้าโปรตีนจากพืชเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ แล้วมาจากไหนได้บ้าง คือปกติเราจะคุ้นๆกับโปรตีนจากสัตว์ใช่ไหมครับ พวกเนื้อ นม ไข่ แต่โปรตีนจากพืชเนี่ยก็เป็นอีกทางเลือกที่น่าสนใจมากเลยทีเดียว แล้วจะบอกว่าแหล่งของมันเนี่ยหลายๆ กว่าที่หลายคนคิดมากๆเลยนะ เราแบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ ๆ ได้ ห้า กลุ่มเลยครับ เริ่มจากพวกธัญพืชใกล้ตัวเรานี่แหละ อย่างข้าว ข้าวโพด มีหมด แล้วก็มีกลุ่มเมล็ดพืช อย่างเมล็ดทานตะวัน กลุ่มถั่วต่างๆ นี่ก็ใช่เลย ถั่วเหลือง ถั่วลิสง ถั่วเลนทิล ที่พีคคือในผักอย่างบรอกโคลีหรือมันฝรั่งก็มีโปรตีนนะ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายที่บางคนอาจจะยังไม่รู้ ก็คือพวกพืชตระกูลหญ้า อย่างบัควีตกับควีนัว เห็นไหมครับว่ามีให้เลือกเพียบเลย มาครับ มาดูประโยชน์ข้อแรกที่เด็ดมากๆกันเลยดีกว่า นั่นก็คือมันช่วยให้เรารู้สึกอิ่มนานขึ้น ซึ่งนี่แหละคือเคล็ดลับสำคัญเลย แล้วอะไรล่ะที่ทำให้อิ่มนาน กุญแจสำคัญก็คือไฟเบอร์ครับ คือในโปรตีนพืชเนี่ยมันจะมีไฟเบอร์อยู่ สอง ชนิด แต่ตัวที่เป็นพระเอกของเราในเรื่องนี้เลยนะ คือชนิดที่ไม่ละลายน้ำครับ เพราะเจ้าตัวนี้แหละที่จะเข้าไปช่วยชะลอการย่อยอาหารของเรา แล้วมันทำงานยังไงนะเหรอครับ ง่ายมากๆเลย พอเรากินโปรตีนพืชที่มีไฟเบอร์สูงๆเข้าไปปุ๊บ ไอ้เจ้าไฟเบอร์ที่ไม่ละลายน้ำเนี่ย มันก็จะไปทำให้กระบวนการย่อยในท้องเรามันช้าลง ผลที่ได้ก็คือ เรารู้สึกอิ่มได้นานขึ้นไงครับ ซึ่งมันดีมากเลยนะ เพราะมันจะช่วยให้เราคุมอาหารในมื้อต่อไปได้ง่ายขึ้นเยอะ แล้วพอเรารู้สึกอิ่มนานขึ้นใช่ไหมครับ มันก็ส่งผลดีต่อไปอีกเรื่องหนึ่งเลย นั่นก็คือเรื่องระบบเผาผลาญที่ดีขึ้น ซึ่งมันมาจากการสร้างกล้ามเนื้อนั่นเองครับ หลักการมันง่าย ๆ แบบนี้เลยครับ ลองนึกภาพตามนะ ยิ่งร่างกายเรามีมวลกล้ามเนื้อเยอะเท่าไหร่ ร่างกายเราก็จะเหมือนมีเตาเผาพลังงานที่ใหญ่และมีประสิทธิภาพมากขึ้นเท่านั้น ซึ่งโปรตีนนี่แหละครับ ไม่ว่าจะจากพืชหรือสัตว์ คือตัวสำคัญมากๆ ที่ช่วยสร้างเตาเผานี้ขึ้นมา มาถึงอีกหนึ่งข้อดีที่ต้องบอกว่า ว้าวมากสำหรับโปรตีนจากพืช นั่นก็คือความสามารถในการช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดครับ ทีนี้พอเราเอามาเทียบกันแบบหมัดต่อหมัดนะ จะเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ คือโปรตีนจากสัตว์เนี่ย บางทีมันก็อาจจะมีไขมันไม่ดีแฝงมาด้วย ซึ่งจะไปเพิ่มคอเลสเตอรอลได้ แต่ในทางกลับกัน โปรตีนจากพืชคือไม่มีไขมันชนิดนั้นเลย แถมยังไม่พอ ในบางชนิดอย่างอะโวคาโดหรือพวกถั่วต่างๆ นะ ยังมีไขมันดีที่เข้ามาช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลได้อีก โห เรียกว่าคุ้มสองต่อเลย โอเค หลังจากที่เราดูข้อดีกันมาทีละข้อแล้ว ทีนี้เราลองมาประกอบร่างดูภาพรวมทั้งหมดกันดีกว่าครับ ว่าทำไมโปรตีนจากพืชถึงเป็นตัวช่วยสร้างสุขภาพที่ยั่งยืนได้ จะเห็นเลยนะคะว่าประโยชน์ทั้ง สาม อย่างเนี่ยมันทำงานร่วมกันเป็นทีมเวิร์กที่แบบลงตัวสุดๆเลย คือพอเราอิ่มนานขึ้น เราก็กินแคลอรี่โดยรวมน้อยลง ในขณะเดียวกันระบบเผาผลาญเราก็ดีขึ้น จากการมีกล้ามเนื้อทำให้ burn ได้มากขึ้น แล้วยังช่วยคุมคอเลสเตอรอลป้องกันไขมันสะสมอีก มันเลยเป็นเครื่องมือที่ครบเครื่องมากๆสำหรับการจัดการน้ำหนักเลยครับ ใช่เลยครับ สิ่งที่อยากจะย้ำเลยก็คือ โปรตีนจากพืชเนี่ยมันไม่ใช่แค่โปรตีนทางเลือกนะ แต่มันเหมือนการอัปเกรดเลยด้วยซ้ำเพราะมันให้ทั้งไฟเบอร์ที่สูง ไม่มีไขมันเลว แถมยังช่วยจัดการปัญหาได้ครบวงจรเลยทั้งเรื่องความหิว เรื่องการเผาผลาญแล้วก็เรื่องคอเลสเตอรอล พอได้ฟังประโยชน์รอบด้านขนาดนี้แล้ว คำถามสุดท้ายที่น่าคิดตามก็คือ แล้วโปรตีนแบบไหนกันล่ะ ที่จะใช่และเหมาะสมที่สุดสำหรับเป้าหมายสุขภาพของเราแต่ละคน ก็หวังว่าข้อมูลวันนี้จะเป็นประโยชน์ให้ลองเอาไปพิจารณาและปรับใช้ให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของตัวเองกันดูนะคะ